ลากบพูดถึงสถาบันอะไรที่ทำให้กบอะยึดมั่นในสถาบัน เพราะว่าน้อยคนมากกับรุ่นเนี้ย อะไรเป็นที่มา
แทรกแทรกอีกหนึ่งกบก่อนตอบครับพ่วงไปเลยครับ เพราะว่ามีกระแสข่าวบอกว่า กบเป็นทหารกรมนยศพันเอกจริงหรือเปล่า
เอาเข้าไป
อ๋อ
คือ คือบางคนบอกว่าเป็นเป็นคนของจ่าคนหนึ่งหรือเปล่า คือผมไม่ไม่ใช่คนวงในไม่ใช่คนกรมนไม่ใช่คนปปชปปงอะไรอย่างนะฮะอ่านะฮะแต่ว่าผมผมไปวังบ่อยฮะแบบบางทีไปวังมะนาวบ้างนะฮะวังน้อยบ้างก็แล้วแต่นะฮะว่า คือเป็นคนปกติครับเป็นคนปกติที่ที่ที่เราก็เป็นเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งที่เรา ซึมซับแล้วเราก็โดนปลูกฝังมาเรื่องของสถาบันแล้วเราก็มีโอกาสได้ไปสัมผัสแล้วเราก็มีโอกาสได้ไปเรียนรู้ นะครับแล้วก็ได้เข้าใจหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยอย่างอย่างที่พี่อู๋ถามว่า ทำไมถึงยึดมั่นสถาบันผมมองก็อย่างที่ผมบอกครับว่าคือถ้าเราคิดสักนิดนึงเนี่ยนะฮะว่า มีความจำเป็นอะไรที่สถาบันจะต้อง ทำร้ายประเทศตัวเองทำร้ายบ้านตัวเอง ในเมื่อคุณเป็นเจ้าของบ้าน นะฮะคุณบอกว่าคุณเป็นเจ้าของบ้านทุกคนนะประชาชนทุกคนที่บอกว่าเป็นเจ้าของบ้านเนี่ย ผมถามนิดนึงว่ามีอะไรที่คุณมีเหตุผลอะไรที่คุณต้องด้อยค่าประเทศ คือประเทศจีนเองเนี่ยคนจีนไปเรียนเมืองนอกกลับมามาช่วยพัฒนาสตาร์ทอัพเกิดเสี่ยวมี่เกิดหัวเว่ยเกิดอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายแต่ในขณะเดียวกันคนไทยไปเรียนเมืองนอกกลับมาดูถูกบ้านตัวเอง นะฮะ คือคือนี่คือสิ่งที่มันเป็นเป็นสิ่งที่เมื่อคุณบอกว่าคุณเป็นเจ้าของบ้านคุณจะต้องคุณจะต้องทำบ้าน ให้มันเด่นมากขึ้นทำบ้านให้มันแข็งแกร่งมากขึ้นไม่ว่าจะวิธีใดก็ตามถูกต้องไหมฮะคุณบอกว่าคุณอยากเป็นแบบญี่ปุ่น แต่คุณเคยรู้ไหมฮะว่า ประชาชนญี่ปุ่นเขามีสันดานยังไง เขาเป็นคนมีวินัย เขาเป็นคนที่เคารพกฎบ้านเมือง นะฮะ ผมไม่เคยเห็นประชาชนประเทศไหนบ้าเสรีภาพประชาธิปไตยเท่ากับประเทศไทย